ก็กราบสวัสดีทุกคนนะครับผมวันนี้ทางช่องของเรา ก็จะมานำเสนอ 10 อันดับอาชีพแปลกนะครับผม แต่มีอยู่จริง และก็จะทำให้คุณอิจฉา พวกเขาเหล่านั้นหนักมากนะครับผม ก็โลกของเรานะครับมักมีเรื่องที่แปลก และก็แหวกแนว ที่ทำให้เรารู้สึกว่า ตื่นเต้นอยู่เสมอ ไม่ว่าจะเป็นข่าว วงการบันเทิงแวดวงไฮโซ หรือแม้แต่ธุรกิจ ที่ไม่น่าเชื่อว่าจะมีคนทำ แถมมันยังสร้างรายได้งาม มากนะครับผมให้กับผู้ประกอบการแบบ รวยไม่รู้เรื่องครับผม ฉะนั้นนะครับผมวันนี้ ทางช่องของเรานะครับจึง จะมานำเสนอ 10 อันดับอาชีพแปลก แต่มีอยู่จริง และจะทำให้คุณ รู้สึกว่าอิจฉาพวกเขาเหล่านั้น มากครับผม ก็มาที่อาชีพแปลก แต่มีจริงอันดับที่1นะครับผม นักทดสอบเซ็กทอยครับผม แค่ชื่อก็รู้แล้วนะครับผมว่า เขาทำเกี่ยวกับอะไรนะครับผม ก็ ก่อนที่ของเล่น สุดสยิวนะครับผมแต่ละชิ้น จะออกมาวางขายตาม sex shop ได้ จะต้องผ่านการทดสอบจาก sex toy tester เสียก่อนนะครับผม ซึ่งค่าตอบแทนสำหรับสาวๆนะครับ ที่ทำอาชีพนี้ก็ ได้ยินแว่วๆมาว่าเฉลี่ยน่าจะประมาณปีละล้านกว่าบาทนะครับผม ปีละล้านกว่าบาทนะครับ โดยที่พวกเธอแค่ทดลองว่ามันเสียวจริงไหม มันใช้ได้จริงไหมแล้วก็มันเสียวจริงไหม งานเสียว งานสบาย จ่ายงามแบบนี้นะครับผมมีเฉพาะสำหรับสาวๆเท่านั้นครับผม ก็มา สู่อาชีพที่2นะครับผม ที่เป็นอาชีพแปลก แต่มี อยู่จริง ก็คือ อาชีพนักทดสอบกัญชานะครับผม ก็หากจะมองอย่าง ผิวเผินนะครับผมก็อาจจะเป็น คิดว่าเป็นธุรกิจที่วันๆเอาแต่พียา แต่สิ่งที่ทำให้อาชีพนี้สร้างรายได้อย่างสม่ำเสมอ นั่นก็ด้วยสาเหตุที่ว่าพวก ที่ทดสอบกัญชา เหล่านี้นะครับผมเขาทดสอบเพื่อใช้ในวงการแพทย์เท่านั้นนะครับ ก็สมุนไพรประเภทนี้นะครับผม คุณหมอระบุไว้ว่าสามารถบรรเทาอาการเจ็บปวดได้เป็นอย่างดี ก็ไม่รู้เหมือนกันว่า พวกที่ประกอบอาชีพนี้ จะล่องลอยกันทั้งวี่ทั้งวันหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับผม แต่สิ่งที่รู้ก็คือ ในไทยนะครับผมอาชีพนี้ยังไม่มีแน่ๆเพราะว่ากัญชายังคงเป็นสมุนไพร ที่ผิดกฎหมายบ้านเมืองอยู่นะครับผม มาที่อันดับที่3นะครับผมอาชีพแปลก แต่มีอยู่จริงอันดับที่3นะครับผม ก็คืออาชีพ ทำปก บริษัททำโปรแกรมจดหมายลางานนะครับ จะลางานทั้งทีนะครับผมก็ต้องมานั่งปวดหัว ว่าจะเขียนจดหมายลางานยังไงให้มันเป็นทางการ แต่ตอนนี้นะครับผมมีบริษัทที่หัวใส สามารถ create โปรแกรม สร้างตัวอย่างจดหมายลางานที่มีความน่าเชื่อถือถ้อยคำสละสลวย แบบฟอร์มก็มีให้เลือกหลากหลายรูปแบบนะครับผม ซึ่งราคาของจดหมายแต่ละฉบับนั้นจะอยู่ที่ราคาประมาณ700กว่าบาทนะครับผม700กว่าบาทนะครับ แต่ถ้าคิดจะทำให้เจ้านายเชื่ออย่างสนิทใจก็ ลองใช้บริการกัน ดูสักครั้งนะครับผม เพราะว่า มันจะได้มีความเป็นมืออาชีพมากขึ้นนะครับ มากันที่อันดับที่4นะครับผมอาชีพแปลกอันดับที่4ที่มีอยู่จริงนะครับผม ก็คือ อาชีพ บริษัทจัดหาคู่ครับผม คนมีคู่นะครับผมก็มีความสุขกันไปนะครับ ส่วนคนที่ไม่มีคู่คนที่โสด ก็พากันหัวใจว้าวุ่นนะครับ ยิ่งถ้าอายุเพิ่มขึ้นเรื่อยๆก็นับว่าเป็นสัญญาณอันตรายนะครับผมบางอย่างที่อาจจะทำให้ ชีวิตคุณ โดดเดี่ยว เงียบเหงาไปตลอดชีวิตนะครับผม แต่เมื่อ มีธุรกิจ จัดหาคู่เกิดขึ้นนะครับผมความหวังของ คนโสด คนไม่มีคู่ก็บังเกิดขึ้นนะครับผมยิ่งทุกวันนี้โลกไซเบอร์ มีความสำคัญต่อการดำเนินชีวิตของมวลมนุษยชาติอย่างแท้จริงนะครับผมบริษัทจัดหาคู่ในอินเทอร์เน็ต จึงมีบทบาทสำคัญต่อคนโสดจากทั่วทุกสารทิศนะครับผม ไม่ว่าจะเป็น รูปร่างหน้าตาดี มีฐานะ มาดเข้มมาดเซอร์ คนเหล่านี้นะครับผมล้วนเข้ามาใช้บริการกันเป็นว่าเล่น เพื่อจะได้หาคู่ ที่ตัวเอง ชอบนะครับผม ก็มากันที่อาชีพ ที่5นะครับผมอันดับที่5อาชีพแปลกอันดับที่5ที่มีอยู่จริงนะครับผมและก็สร้างรายได้ มาก นะครับผม ก็เป็นอาชีพแกล้งตายในภาพยนตร์นะครับผม ก็นับเป็นอีกอาชีพหนึ่งนะครับผมที่น่าสนใจ และ ที่สำคัญทำเม็ดเงินได้ดีทีเดียวครับผมสำหรับอาชีพนักแสดงนะครับผมที่ต้องนอนนิ่งๆเป็นศพ เพื่อเข้าฉากในหนังผีนะครับผม เพราะว่าว่ากันว่าค่าแรง ที่ได้รับกันก็น่าจะประมาณวันละนะครับผม 3,000 บาทเลยทีเดียวนะครับผมย้ำอีกครั้งนะครับผม 3,000 บาทนะครับผม ต่อวันนะครับผม ก็แต่ก็ใช่ว่าพวกเขาเหล่านั้นจะมานอน อยู่ในผ้าห่อศพนะครับผมแล้วแกล้งตาย อันนั้นมันง่ายไปครับผม เพราะว่าพวกคนเหล่านี้นะครับผม จะต้องผ่านการทำเวิร์กช็อปทางด้านการแสดงนะครับผมที่เกี่ยวกับ การแกล้งตาย โดยตรงนะครับผม ก็คือมีคอร์สสอน กันแบบเป็น เรื่องเป็นราวครับผม ก็มีทั้งแบบสอนทั้งกลั้นหายใจให้ถูกวิธี ทำร่างกายให้นิ่ง หรือแม้แต่ทำตาแข็งนะครับผม แต่ถ้าช่วงไหนไม่ค่อยมีผู้อำนวยการสร้างภาพยนตร์นะครับผมที่ทำ ภาพยนตร์เกี่ยวกับหนังผี ก็ตัวใครตัวมันนะครับผม ก็มากันที่อาชีพแปลก อันดับที่6นะครับผมที่มีอยู่จริง แล้วก็สร้างรายได้ได้ มากครับผม ก็คืออาชีพ นักวิทยาศาสตร์ดมกลิ่นครับผม ปัจจุบันนะครับผมสเปรย์ระงับกลิ่นกายได้รับความนิยมจากคนทุกเพศทุกวัยนะครับผม แต่สิ่งที่น่าสนใจที่สุดก็คือกระบวนการการผลิต นั้นนะครับผมจะต้องมีนักวิทยาศาสตร์ ที่จะต้องดมกลิ่น ทุกกลิ่นนะครับผมที่สร้างสรรค์ขึ้นมา รวมไปถึงกลิ่นรักแร้ครับผมเพื่อนำมาเป็นข้อมูล วิจัยในการทำผลิตภัณฑ์ครับ แน่นอนครับว่าค่าตอบแทนนั้นอยู่ในระดับที่น่าสนใจ ใครที่มีพรสวรรค์ด้านนี้ มีแต่จะรุ่งเรืองแน่ๆครับผมแต่ครั้น จะให้เราดม แต่ครั้นจะให้เราไปดมขนาดนั้นก็ต้องคิดให้ถี่ถ้วนสักหน่อยนะครับผม เพราะว่าการแค่ที่เราได้นอนดมกลิ่นกายสาวๆ ที่หลับตาพริมอยู่ข้างๆ ก็คงเป็นสวรรค์ที่ชายหนุ่มทุกคนต้องการแล้วล่ะครับ ก็มาที่อาชีพแปลก แต่มีอยู่จริงอาชีพที่7นะครับผมอันดับที่7ก็คืออาชีพรับจ้างถอนงอกนะครับ ใครจะคิดว่า ธุรกิจถอนงอก ถอนผมงอกนี่ จะประสบความสำเร็จและสร้างรายได้ได้มากขนาดนี้นะครับ แม้ว่ามันจะเป็น งานที่ดูง่ายๆดูเหมือนจะง่าย ไม่ต้องสิ้นเปลืองพลังงานอะไรมาก แต่สำหรับเจ้าของธุรกิจนี้ก็มองว่ามันเป็นเรื่องของประสบการณ์และการใช้สมาธิล้วนๆนะครับ เพราะว่า ต้องเล็งไปที่ผมขาวเพียงอย่างเดียว และต้องมือเบาที่สุดเพื่อไม่ให้ลูกค้าเจ็บหนังศีรษะครับ ส่วนบรรดาลูกค้านะครับผม จะนั่งจะพูดคุย กับนักถอนงอกหรือหลับตา หรือหลับเป็นตายก็ไม่มีใครว่าครับผมเพราะว่าสุดท้าย แล้วตื่นมาคุณก็จะได้พบกับผมดำเงางาม ไร้ซึ่งผมขาวแม้แต่เส้นเดียวครับผม ก็มาที่ อาชีพแปลกอันดับที่8นะครับผมที่มีอยู่จริงนะครับก็คืออาชีพแม่บ้านเปลือยนะครับ หลังจากที่ งานปาร์ตี้สุดเหวี่ยงของคุณและสาวๆนะครับผมได้สิ้นสุดลง คุณคงไม่อยากจะลุกมาทำความสะอาดห้อง นั่งเล่นนะครับผมตั้งแต่หัววันเป็นแน่ๆธุรกิจนี้จึงเกิดขึ้นเพื่อตอบโจทย์ เรื่องดังกล่าวโดยเฉพาะ และได้โปรดลืมภาพแม่บ้านแก่งำเหงือก ที่กว่าจะทำงานเสร็จก็ปาเข้าไปเกือบ วันหนึ่งแล้วครับผม เพราะบริษัทแฟนตาเซีย เมดเซอร์วิส ออฟลับบอกนะครับผม ในรัฐเท็กซัส ได้จัดหาแม่บ้านมาเคลียร์พื้นที่ ภายในห้องนะครับผมให้สะอาดหมดจด โดยไม่ใส่เสื้อผ้าแม้แต่ชิ้นเดียวนะครับผมแม้แต่ชิ้นเดียวนะครับก็คือโป๊แหละครับผม โดยคิดค่าจ้างชั่วโมงละ 3,000 บาท ต่อแม่บ้าน1คน และ 4,600 บาท สำหรับ2คนนะครับผม แต่ก็อย่าเพิ่งคิดไปไกลนะครับผมเพราะว่าบริการนี้ ไม่สามารถแตะเนื้อต้องตัวแม่บ้านที่เปลือยล่อนจ้อนอยู่ภายในบ้านของคุณได้แม้แต่ เสี้ยวเล็บนะครับผม จะทำได้เพียงแค่ใช้สายตาลวนลามนะครับผม แค่นั้นก็พอแล้วครับผมสำหรับอาชีพนี้นะครับผม ก็มากันที่อาชีพแปลก แต่มีอยู่จริงอาชีพที่9นะครับผม ก็คืออาชีพนักทดสอบสไลเดอร์ครับผม First Choice Holiday นะครับผมบริษัทชั้นนำ ของอังกฤษนะครับผมเพิ่งประกาศรับสมัคร Water Slide Tester นะครับผม เพื่อตระเวนทดสอบความเจ๋งของเครื่องเล่นตามสวนน้ำในเครือ ทั่วโลกครับ ซึ่งนักทดสอบเหล่านี้นะครับผม ประเมินมัน สูงได้มาตรฐานหรือไม่นะครับ คุณภาพของน้ำ ปลอดภัยไหม ระดับความเสียว มีมากหรือเปล่านะครับผม แต่ที่น่าเสียดายก็คือเขารับเฉพาะ คนสัญชาติอังกฤษนะครับผม ที่มีอายุตั้งแต่ 18 ปีขึ้นไปเท่านั้นนะครับ และเมื่อได้บรรจุเป็นพนักงานก็จะมี ค่าจ้างนะครับผม ค่าจ้าง ปีละประมาณ ค่าจ้างให้สนุกนะครับผม ค่าจ้างสนุกปีละประมาณ 20,000 ปอนด์ หรือประมาณ 900,000 บาทต่อปี หรือตกราวๆ 75,000 บาทต่อเดือนนะครับผม เห็นแล้วโคตรอิจฉาเลยครับ ก็มากันที่อาชีพ แปลก แต่มีอยู่จริง อาชีพสุดท้ายครับผม อันดับที่ 10 แล้วครับ ก็คืออาชีพชิมอาหารสัตว์นะครับผม ไซมอน อัลลิสันนะครับผม คือ นักชิม อาหารสัตว์นะครับผม Pet Food Tester นะครับ ที่ยึดอาชีพนี้เป็นจริงเป็นจังมาหลายปีแล้วครับผม จนปัจจุบันดำรงตำแหน่งเป็น Senior Food Technology ของบริษัท Mark and Spencer นะครับ ซึ่งเขาต้องผ่านการเทรน เพื่อให้เพดานปากและลิ้นนะ สัมผัสอาหาร ทุกคำที่ชิมนะครับ จนสามารถประเมินออกมาได้ เป็นรายงานได้ว่า เมนูไหนจะถูกปากน้องหมาน้องแมวบ้าง และยังต้องแยกแยะให้ออกนะครับผมว่ามันจะมีส่วนประกอบ อะไรบ้างที่จะทำให้ สัตว์เลี้ยงพวกนี้ร้องยี้ ได้ด้วยหรือไม่ครับผม ถึงแม้อาชีพนี้มันจะเป็นอาชีพนักชิม แต่เขาก็ จะแค่เคี้ยวลิ้มรสแล้วคายทิ้งนะครับผม ไม่ได้กลืนลงท้องนะครับ โอเคนะครับผม 10 อันดับ อาชีพแปลกที่มีอยู่จริงนะครับผม และก็สร้างรายได้ได้ ที่คนหลายคนเห็นแล้วต้องอิจฉาครับผม ก็ขอบคุณนะครับผม ข้อมูลจาก เว็บไซต์ What the fuck in the world นะครับผม สำหรับข้อมูลนะครับผม แล้วก็อย่าลืมติดตามนะครับผม อย่าลืมกดติดตามช่อง ของผมไว้ด้วยนะครับผม เราจะมี อะไรดีๆ อัปเดตให้คุณได้ ชม ไปเรื่อยๆครับผม ถูกใจไม่ถูกใจยังไงก็ คอมเมนต์ได้ที่ ใต้คลิปนะครับผม วันนี้ ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ